สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกัน อาจจะลักษณะหน้าตาแปลกๆกันไปหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับทุกๆ ครั้งที่เราเจอกัน วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ จะพามารีวิวนะครับ ในส่วนของเจ้า UMT นะครับ Universal Tester เอ ซิก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง tester นะครับที่สามารถ test ได้เกือบทุกรุ่นบนโลกใบนี้นะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะ ผมใช้คำว่าเกือบทุกรุ่นบนโลกใบนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ test ในส่วนของ power supply ได้ด้วย เขียนในส่วนของ EEPROM PICkit ของเจ้าตัวการ์ดได้ด้วยนะครับ ก็คืออคุณสมบัติรอบด้านแหละครอบคลุมนะครับ ในราคาที่เหมาะสมกับตัวเขามากนะครับ วันนี้พามาดูพามา test ในส่วนของ power supply กันนะครับ ว่าทำงานยังไง test ยังไงนะตัวเขาเองนะครับ เขาจะมีคำสั่งอยู่ในนี้เป็นคำสั่งส่งมาให้ตัว power supply ในการ on เครื่องนะครับ นั่นจะเท้าความกลับไปได้ว่า ถ้าบอร์ด control เสียนะครับ บางคนนะ บางคนนะครับ เคยเจออาการในลักษณะแบบนี้ก็คือ power supply ไม่ทำงาน แต่พัดลมหมุนนะครับ แต่ว่าพอมาวัดในส่วนของไฟหลักเขา ไฟหลักเขาที่จะออกจากบาร์ลักษณะตรงนี้สองตัวนี้ มันไม่ติด เฮ้ย มันไม่ติดว่ะ มันไม่มีไฟออกมาว่ะ ปกติต้องออก สิบสองถึงสิบหก โวลต์แล้วแต่นะครับ เฮ้ย แต่เป็น ที ทู ที เฮ้ย ไม่ออกว่ะทำไมวะ power supply เราเสียหรือเปล่า แต่ทำไม power supply เรายังหมุนวะ มีพัดลมหมุน อ่าแต่เจอในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะในสถานการณ์แบบนี้เป็นไปได้อยู่สองอย่าง ก็คือ หนึ่ง ตัวเขาเองนั่นแหละเสียนะครับ อันที่สองอันที่สองนะ อันที่สองในส่วนของตัว controller board เนี่ยเสีย เสียลักษณะแบบไหน เสียในลักษณะที่ว่า controller board ไม่ส่งคำสั่งมา on นะครับ ไม่ส่งคำสั่งมา on ในตัว power supply ก็จะมีเนี่ยถ้าเป็น ที ทู ที แอล สอง อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในลักษณะในลักษณะแบบนี้ทั้งหมดหรือ หรือเป็นของอ่า Antminer ก็ตามนะครับ ถ้าเป็นของ Antminer เขาจะมีสายอีกเส้นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นลักษณะของที่อ่า Inno นะครับ เป็นของ Inno หรือยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ที่โครงสร้างในลักษณะ power supply แบบนี้ อาจจะเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าหรือเท่ากัน แต่จะมีในส่วนของหัวสัญญาณในลักษณะแบบนี้มี สอง อย่างนะครับ ตัวนี้คือตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ standby เวลาเราเสียบ เสียบ เสียบ power supply เปิดปั๊บ ท่านจะได้ยินนะฮะ อันนี้คือเสียงของการทำงานของเขา อันนี้คือติดนะ power supply ติดแล้วนะ แต่จะติดแค่ในส่วนของไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ ไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็จะมาลงในบอร์ด control นะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะ หัวมันคนละอย่างกัน ลงใส่ในบอร์ด control นะครับ บอร์ด control บอร์ด control ก็จะทำงานแล้ว พอระหว่างที่บอร์ด control ทำงานนี่แหละคำสั่งจากบอร์ด control เนี่ยมันจะมันจะมีต่อสายสัญญาณตัวนี้นะ มันจะมีสายสัญญาณตัวนี้ต่อเข้าบอร์ด control อีกทีหนึ่ง อยู่ในลักษณะ ลักษณะตัวนี้พัดลมพัดลมลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นคนคนละบอร์ดกันนะ ผมแต่ผมจะทำอธิบายให้ดู เสียบตัวนี้เป็นสายสัญญาณ ตัวนี้เป็นสายสัญญาณ ตัวนี้เป็นสายไฟเลี้ยงนะครับ เปิดปั๊บ ไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้จะออกออกปกติเลยนะ standby สิบสอง โวลต์จะออกมาแล้ว เพื่อที่จะมา ให้บอร์ด controller ทำงาน บอร์ด controller ก็จะส่งสัญญาณผ่านช่องนี้ วิ่งเข้าหาตัว power supply ใหม่ วิ่งเข้าไปหาตัว power supply ใหม่ เพื่อที่จะสั่ง on ให้ไฟ สิบสอง โวลต์หลัก สิบสี่อ่า สิบสอง ถึง สิบสอง ถึง สิบหก โวลต์อ่าหลักเนี่ยไฟหลักตรงเนี้ยออกเพื่อที่จะให้การ์ดทำงานนะครับ นั่นแสดงว่าถ้า controller เสียไฟหลัก ก็ไม่สามารถที่จะ on ได้ออกได้ และประเด็นต่อมาคือถ้าตัว power supply นั่นเองมันเสียก็ไม่สามารถที่จะ ปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์ถึง สิบหก โวลต์หลักออกมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Antminer ก็ตามนะครับ Antminer ก็เริ่มตั้งแต่ เอ พี ดับเบิลยู แปด ขึ้นไป ให้สังเกตในส่วนของ Control เครื่องไหน Power Supply ไหนที่จะมีสายมีสายที่เสียบเข้า Controller หนึ่งเส้น แล้วก็เสียบเข้าในตัว Power Supply เอง หนึ่งเส้น ตัวนั้นคือสายส่งสัญญาณ เพื่อที่จะ สั่ง on Power Supply แล้วก็ปรับระดับแรงดันของเขา จะใช้สายตัวนั้นนะครับในการสั่ง on ปรับแรงดัน Power Supply รุ่นใหญ่ๆ ตอนนี้ ทำงานในลักษณะแบบนี้หมดแล้ว แล้วก็ทำงานในลักษณะแบบนี้นานแล้วนะครับทำมานานแล้ว แต่ นะครับแต่ข้อดีของ Antminer ตั้งแต่ เอ พี ดับเบิลยู ขึ้นมาเนี่ย เอ พี ดับเบิลยู แปด ขึ้นมา พี่ๆช่างเองเนี่ยเขารู้อยู่แล้วครับว่ามันมี trick ที่จะสั่ง on ไม่จำเป็นต้องเสียบในส่วนของ controller หรือเครื่อง test มันมี trick ที่จะสั่ง on ได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ volume ปรับ แรงดันได้นะครับ อันนี้เขารู้อยู่แล้ว แต่ในส่วนของ ที ทู ที แอล สอง ในลักษณะ power supply ที่เป็นในลักษณะ แบบนี้ แล้วก็ใหญ่กว่านี้แต่ลักษณะรูปทรงเดียวกัน ต้องมีคำสั่ง ต้องมีคำสั่งออกมานะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นที่มีทำขายก็จะมีหนึ่ง ตัวนี้นะครับ UTM แต่ UTM ตัวเนี้ยมันครอบคลุมจักรวาล สามารถ test ตัวนี้ได้ด้วย test การ์ดได้ด้วย test การ์ดก็ครอบคลุมจักรวาลนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นของในส่วนของอาจารย์ดิว นี่อาจารย์ดิวทำออกมาเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกคนหนึ่งก็พี่ชายสุดที่รักของผม พี่หน่อยนะครับ พี่หน่อยแกทำเป็น product พร้อมที่จะใช้งานออกมาแล้วนะครับ ในส่วนของ ที ทู ที แอล สอง ได้ทุกซีรีส์นะครับ ที่เขาทำออกมา อ่าเดี๋ยวมีเวลาว่างผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ แต่ แต่ตอนนี้อ่าขอเข้าประเด็นก่อนนะครับ ในส่วนของอ่าเรื่องเครื่อง test เจ้า UMT ตัวนี้แล้วก็ในในส่วนของการใช้งานในส่วนของ test ในส่วนของ power supply นะครับ อ่าการใช้งานไม่ยากนะครับ เวลาเราเราได้อ่า UTM มาเนี่ยมันจะมีสายแปลงให้ จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงให้ ตัวนี้นะครับใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมาเสียบ ในส่วนของตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของ ที ทู ที แอล สอง นะครับพวก Aladdin Inno ในส่วนของอ่าแพรตัวเล็กตัวนี้นะฮะตัวเล็กตัวนี้ จะเป็นในส่วนของอ่า เอ พี ดับเบิลยู นะครับตัวนี้อ่า Inno แอล สอง อ่า Inno Aladdin อันนี้อ่า เอ พี ดับเบิลยู นะครับเวลาใช้งานไม่ยากครับ ก็คือใช้สายสัญญาณของเขานี่แหละ เสียบเข้าไปเลย ก็ดูลอง ปึ๊บแค่นี้เอง แค่นี้เองนะครับ ในการ test เปิด on ตัวนี้ก็ไม่ต้องต่ออะไรนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับเราก็ต่อไฟบ้านอ่า เอ ซี เข้ามาธรรมดาอ่าทีนี้เรามาเปิด test กัน ฟืดจะได้ยินเสียง เสียงตัวนี้คือเสียงการทำงานนะครับ เสียงการทำงานของพัดลมไฟ สิบสอง โวลต์ standby เขาออกแล้วเดี๋ยวผมมาวัดให้ดู นะ สิบสองจุดสาม โดยประมาณนะเขาออกแล้ว สิบสองจุดสาม เอามาดูในส่วนของไฟหลักของเขา ไฟหลักจะไม่ออกนะครับ ศูนย์ ศูนย์โวลต์ ยังศูนย์โวลต์อยู่นะแต่ทีนี้ มาดู การทำงานร่วมกับตัวเจ้า UTM กัน เราก็เปิด ปกติเปิดนะครับ ก็จะเข้าหน้า test ในส่วนของการ์ด ฟังก์ชันของเขากดปุ่มที่สาม ค้างไว้ กดปุ่มเปิด อ่า ทีนี้นะครับ มันจะมีโหมดตัวไหนบ้าง อ่า เวอร์ชันไหนบ้าง เดี๋ยวผม อันนี้จะเป็น เอ พี ดับเบิลยู แปด นะครับ ตัว สิบ สิบ โวลต์ถึง สิบเอ็ด โวลต์ อันนี้ เอ พี ดับเบิลยู แปด ตัว สิบหก โวลต์ถึง ยี่สิบ โวลต์ ชัดไหม ชัดไหมเอ่ย เออ นี่น่าจะชัด อันนี้ในส่วนของ เอ พี ดับเบิลยู เก้า และเก้าพัทนะครับ เอ พี ดับเบิลยู สิบสอง แล้วก็ ที ทู ที นะครับหมดละ ที ทู ที แต่ตัวเนี้ย ซีรีส์ของเขาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ทู ที แอล สอง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ อ่า G รหัสด้านหลังของ power supply ตัวนี้ได้หมดนะครับ ทำมันยังไง เราก็เปิด อันนี้ติดนะครับ ติดแล้วนะ power supply ติดแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้กด กด อ่า จากเครื่อง test นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดไฟให้ดูก่อน สิบสอง ยังไม่ออกนะครับ ไฟก็ยังไม่ออกนะ ยังศูนย์โวลต์อยู่นะครับ ทีนี้ก็ กด on ปึ๊บ อ่า สั่งออกมาแล้วนะครับ ไฟหลักเขาตรงนี้นะ สั่งออกมาแล้วนะครับ ไฟหลักตรงนี้ก็จะออกของเขาปกติอยู่แล้ว สิบสองโวลต์ตัวนี้ออกปกติอยู่แล้ว สามารถที่จะบวกเพิ่มได้ นะครับ สิบสองโวลต์นะครับ แล้วก็บวกไป สิบสองจุดห้าศูนย์ สิบสาม สิบสามจุดห้าศูนย์ สิบสี่โวลต์ สิบสี่ ตัวนี้นะ สิบสี่จุด สิบสี่จุดห้าศูนย์ ตัวนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดห้าศูนย์ ไล่ๆกัน เป็น สิบห้า โวลต์นะครับ ก็ออนได้ สามารถปรับเลือกแรงดันได้นะฮะ ทีนี้ กดยกเลิกกด off ก็ปิด ไฟ ไฟที่ออกเนี่ย เดี๋ยว เมื่อมันมีโหลดใช้งานจริงๆ เดี๋ยวมันจะค่อยๆตกเอง อย่างตัวนี้มันไม่มีโหลดดึงนะครับ มันก็ค่อยๆลง ค่อยๆลด ค่อยๆลด ทำไม ทำไมค่อยๆลด เพราะว่ามันมีตัว อ่า อุปกรณ์ด้านในนะครับ เป็นตัว capacitor เก็บประจุของเขาอยู่ เป็นอุปกรณ์ด้านใน ถ้าไม่มีการดึงไฟเข้าไปใช้ เขาจะค่อยคลายประจุออกทีละนิดๆ นิดๆ นะฮะ ตอนนี้ก็ค่อยๆลดของเขาไปเอง นะ ก็มีอยู่ แค่นี้นะครับ ว่าเราจะไปเลือกใช้ในส่วนของ รุ่นไหนมา test ในส่วนของ power supply นะครับ ถ้าใครมีตัวนี้อยู่ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา ในรูปแบบการใช้งานตัวไหน เป็นเครื่อง test ตัวไหน เป็น test power supply หรือ test การ์ด จะมีนำเสนออะไรใหม่ๆ กับพี่ๆในกลุ่ม แล้วก็ พี่ๆนักขุดทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปลาไปก่อน สวัสดีครับ